นะครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็มาพบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะ ว้าคลิปนี้ก็พามารับชม KOBELCO นะ SK140 นะ รุ่น 11 เป็นรถขุด ขนาด 14 ตันนะครับ ของค่าย โกเบนะครับค่ายยักษ์เขียวนะครับ ไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งไทยนะครับลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ผลิต อยู่ที่เมืองไทยนะครับโกเบนะครับ คันนี้นี่ติดปีกนะครับ มีปีกนะครับวันนี้ ใส่ปีกยกร่องนะครับ ขุดร่องน้ำนะครับ ภาษาใต้นี่ก็เรียกว่ายกร่องนะครับ นี่ครับใส่ปีกสโลปนะครับ สองก้างนะครับ โกแม็กเกิดมาลุยนะครับ คอนโตนนะครับ จักร่องริมเดนนะครับ ใช้เครื่องยนต์ของอีซูซุนะครับ 4JJ นะครับ89 แรงม้านะครับ ปั๊มก็ใช้ปั๊มคาวาซากินะครับ K3V ช่วงล่างนี่ล้อเลอร์7 ลูกนะครับแคเรียนี่1 ลูก ไบเทค70 เซนนะครับ ช่วงล่างเป็นแบบ LC นะครับ บุ้งกีนี่ 0.6 ลูกบาศก์เมตรนะครับ บุ้งกี5,000แต่งล้อด้วยนะครับคันนี้นะครับจัดเต็มนะครับกระจกนาซาตุ๊กตามิชลินนะครับเสาเลด แหมเสริมล้อจัดเต็มนะครับ กับทีมงาน เอกทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ นี่นะครับฝีมือนะครับโกเม็กนะครับ กุดตะแยงนะครับ ยืนรถไม่ตรงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ริมแดนนะครับมันยืนรถ เข้าตรงกลางไม่ได้นะ ขุดตรงเปลี้ยนะครับ แหมลูกรังครับลูกรัง แถวนี้นี่ดินซับน้ำนะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัทอริยะนะครับอีฟิเมน แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ก็สนใจก็ไปสอบถามได้ครับสาขาใกล้บ้านตั้นนะครับ เป็นรถขุด ขนาดกลางนะครับ ประหยัดน้ำมัน มีความเร็วมีความคล่องตัวสูงนะครับ ตัวนี้นี่ยังมีไฟท้ายนะครับ SK140LC นะครับ ปัจจุบันก็มีตัว SK130 นะครับออกมาแล้วนะครับ เพิ่งเปิดตัวไม่นานนะครับ130นะครับแต่ตัว130นี่ไม่มีไฟท้ายนะครับ เสริมโรบาลิตด้วยนะครับคันนี้ เป็นงานฝีมือนะครับขุดยกร่องนะครับ โดยใช้ปีกสองข้างนะครับ เนี่ยครับดูฝีมือนะครับทรงเปรี้ยนะครับขุดนะครับ มัน พื้นที่มันแคบนะมันทำงานลำบากนะครับเลยต้อง ขุดแบบนี้นะครับ ดินก็เป็นดินนานะครับ ไม่ น้ำดีครับแถวนี้ บอกเลย เนี่ยครับให้ดูผลงานอีกครั้งนะครับไปดูนะครับขนาดขุด เนี่ยครับ ตรงเปรี้ยนะครับขุด ไม่ฝีมือนี่จัดจ้านนะครับโกแม็กนะครับประมาณนี่ ประสบการณ์นี่เยอะนะครับ โกแม็กสายลุยนะครับ ก็ไปติดตามกันได้ใน TikTok นะครับใน Facebook เอาครับเดินแนวครับเดินแนว ใกล้จะพักเที่ยงแล้วนะครับ น้ำดีพี่น้องเอ้ย ขุดช่วงหน้าฝนนี่ถ้าฝนตกนี่ขุดไม่ได้นะครับ น้ำเต็มร่องแน่นอนนะครับ เสียงเครื่องยนต์นี่เดินนิ่มนะ น่าจะประมาณ 2,000 รอบต่อนาทีนะ ส่วนรายละเอียด ลึกๆนะครับก็ถ้าท่านสนใจก็เข้าไปสอบถามบริษัทอาริยะอีฟิเมนได้นะครับ โกเบนะครับโกเบ สายเกี่ยว เป็นงานฝีมือนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ นี่ถ้ายืนรถตรงนี่จะกุดสวยกว่านี้อีกนะครับ โอ้โห เนี่ยมีไฟใต้นะครับ หล่อเหลานะครับโกเบนี่มีไฟใต้นี่เป็นรถที่ โดนใจนะครับโดนใจสายจกนะครับหลายคนนะครับสวยนะครับ แต่ความที่ว่าเป็นสีเขียวแล้วก็มีไฟใต้นี่เล็บนะครับดูนะครับ ครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้นี่สวัสดีครับ